สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับผมเตมีลิมตระกูลและ INCAR Channel นะครับรายการรถยนต์ที่จะรายงานข่าวสารยานยนต์ทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลกเพื่อให้คุณผู้ชมได้รับทราบครับ สำหรับวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมา บนถนนบางนาตราดประมาณกิโลเมตรที่ 19 นะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์ฝึกอบรมของ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับศูนย์ฝึกอบรมแห่งนี้ นอกจากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆ ให้ ผู้แทนขายของ Mercedes-Benz ไม่ว่าจะ dealer ไหนก็แล้วแต่นะครับ ได้รับความรู้เพื่อไปอธิบายให้ลูกค้าของในแต่ละ dealer รับทราบเพื่อจะเป็นการกระตุ้น ความต้องการกระตุ้นยอดขายให้ยอดขาย Mercedes-Benz ประเทศไทยกระเตื้องขึ้น เพื่อเป็นผู้นำต่อไปอย่างที่เขากำลังเป็นอยู่ครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมผมพาคุณผู้ชมมาสัมผัสและได้ทดลองขับครับ จะว่าก่อนใครก็ว่าได้แต่ว่า ก็นะลดราคาระดับใกล้เคียง 10 ล้านเนี่ย จะไปซี้ซั้วขับของเขาง่ายๆก็ไม่ได้แล้วครับ ต้องทำการบ้านมาอย่างดีครับ เพื่อที่จะมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบครับ Mercedes-Benz S-Class 350D เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ รุ่นปี 2021 ต่อเนื่องถึง 2022 เนี่ย มีด้วยกันออกมา 2 รุ่นครับ เป็นรุ่น S-Class 350D Exclusive ตัวเริ่มต้นนะครับ ราคา 6,690,000 บาทนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งเป็นตัวท็อปครับ Mercedes-Benz S-Class 350D AMG Premium ตัวนี้ราคา 7,190,000 บาท 2 ตัวราคาต่างกัน 500,000 บาท เดี๋ยวผมหาคำตอบให้คุณผู้ชมได้รับทราบครับว่า 500,000 บาทที่มันต่างกันระหว่าง 2 รุ่นนี้ มันมีอะไรบ้าง และแน่นอนครับส่วนต่างๆ ในความ บนราคา ใช้คำว่าบนราคา เกือบ 10 ล้าน 7 ล้าน 1 เกือบ7 ล้าน 2 คันนี้ที่เราจะได้ขับนะครับ จะเป็นตัว AMG Premium สีดำ ล้อ AMG 20 นิ้วเลยนะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยออฟเซ็ตของล้อหน้าและล้อหลังจะต่างกัน เพราะว่ากำลังส่วนใหญ่จะไปลงที่สองล้อคู่หลัง เครื่องยนต์วางหน้าแถวเรียง เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ประมาณใกล้เคียง 3,000 ซีซี เป็นดีเซลนะครับ ผลิตแรงม้ามาได้ถึง 286 แรงม้า ความเร็วสูงสุด เบาๆครับ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่อาจจะล็อกไว้นะครับ อาจจะหนักกว่านี้ก็ได้ แต่ก็อย่างว่านะครับ รถคันนี้ ผู้เป็นเจ้าของ หรือผู้มีอำนาจซื้อหรือคนเป็นเจ้าของเงิน จะเป็นผู้นั่งฝั่งหลังซ้าย ทำไมล่ะครับ มันเป็นรถระดับผู้บริหารครับเป็นรถระดับเจ้าของกิจการ ระดับร้อยล้านพันล้าน พวกเขาต้องมี โชเฟอร์หรือพนักงานขับรถ ขับให้นั่งอยู่แล้วครับ แน่นอน ผู้โดยสารนั่งด้านหลังคนขับนั่งด้านหน้าแต่อำนาจสั่งการส่วนใหญ่จะอยู่ที่ผู้โดยสารด้านหลังซ้ายซึ่งเป็นเจ้าของ เขาสามารถ control ควบคุม หน้าจอต่างๆหรือ อุปกรณ์ entertainment ต่างๆมัลติมีเดียต่างๆได้จากด้านหลังโดยผ่านแท็บเล็ต จะเป็นอย่างไรรายละเอียดลึกแค่ไหน ต้องตามไปชมครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมออกจาก ศูนย์ฝึกอบรมของ Mercedes-Benz แห่งนี้เพื่อไปทดลองขับระยะสั้นๆสักครึ่งวันครับเดี๋ยวมารายงานให้คุณผู้ชมรับทราบครับไปพร้อมกันเลยครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ ดูรูปทรงภายนอกกันไปแล้วนะครับ เข้ามาดูกันต่อครับว่า จาก ศูนย์ฝึกอบรมของ Mercedes-Benz ที่ บางนากม.ที่ 19 นะครับ ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาลองขับเล่นๆนึกขึ้นได้ว่าแถวสุวรรณภูมิเนี่ยครับใกล้ๆมีสถานที่โล่งๆว่างๆให้เราทดลองขับ The New S Class 350D คันนี้นะครับ AMG Premium มูลค่าค่าตัว 7,190,000 บาท เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยเล่าให้ฟังนะครับคุณผู้ชมครับ ไปกับผมเลยครับตอนนี้อยู่ในห้องโดยสารแล้ว ปรับ ที่ปรับทางซึ่งเขาจะมี เทคโนโลยีการจดจำผู้ขับ แค่ปลายนิ้วเดียวแตะเข้าไป ทั้งเบาะทั้งหน้าจอทั้งตำแหน่งพวงมาลัยทุกสิ่งทุกอย่าง set up ไว้ให้เราหมดเลย หลังจากที่เราการเซต ผ่านจอหรือผ่านมือถือในแอปพลิเคชันของ Mercedes นะครับ โอเคครับ ค่อยๆทยอยไปครับเริ่มมาเลยครับ ตำแหน่งพร้อม ทุกอย่างพร้อมเครื่องสตาร์ทพร้อม ไปถึงเกียร์ D เลยครับ ไปครับเดินหน้าครับ New S Class 350D ใช้เครื่องยนต์ 6 สูบนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบแถวเรียงนั่นหมายความว่า วางตามยาว ด้วยเหตุผลที่ว่ารถคันนี้เป็นรถขับเคลื่อน ล้อหลังนะครับเพื่อความนุ่มนวล เครื่องยนต์ 6 สูบ ดีเซลเทอร์โบ บล็อกนี้ประมาณ 3,000 ซีซี ผลิตแรงม้าได้ 286 แรงม้า เคลมไว้ว่าความเร็วสูงสุดเนี่ย ประมาณ200ประมาณ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งผมว่าน่าจะไปได้กว่านั้นนะครับ ถ้าจะไป ความเป็น S-Class ก็ต้องบอกแล้วครับว่าเป็นรถสำหรับ ผู้บริหาร หรือ คนที่จะเป็นเจ้าของเนี่ยก็ต้องนู่นแหละครับ อายุอานามก็ต้อง 40 อัพ 50 อัพขึ้นไป เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของบริษัทหรือ เป็นผู้ที่ถูกเลือกให้บริหารตำแหน่งในตำแหน่งใหญ่โตของบริษัทแล้วก็บริษัทก็ จัดหารถ S-Class เนี่ยระดับ S-Class เนี่ยครับให้เป็นรถประจำตำแหน่ง น่าจะเป็นประมาณนั้นครับ ความเป็น S-Class รุ่นล่าสุดคันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ มันมีเทคโนโลยีมากมายเหลือเกินเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยเล่าให้ฟังแต่เริ่มต้นที่เอาเรื่องนี้ก่อน เริ่มต้นที่ S-Class Body นี้เนี่ย เขาตีโจทย์ว่า S-Class ใหม่จะต้องไม่ดูใหญ่เทอะทะและไม่ดูแก่ คือทำยังไงก็ได้ให้ห้องโดยสารมันสะดวกสบายกว้างขวาง แต่รูปร่างรูปทรงขนาดตัวถังนั้นต้องไม่ใหญ่เทอะทะ ไม่เกะกะ เอาละสิ เป็นยังไงล่ะ หนักที่วิศวกรทีมออกแบบละ แต่ สุดท้ายแล้วรูปทรงต่างๆก็ทำออกมาได้ลงตัวได้เกินความคาดหมายของโจทย์ที่วางไว้ ด้วยรูปทรง S-Class ใหม่นี้ มันดูแบนลงมันดูเล็กลง มันดูมีความเป็นสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นจากการลด สันคมเส้นต่างๆในการออกแบบ รวมถึงหลังคาด้านหลัง ที่มัน slope ลงเหมือนรถคูเป้ มันเลยทำให้รถ S-Class ใหม่คันนี้ ดูยังไงยังไง ก็เล็กกว่ารุ่นเดิม แต่เชื่อหรือไม่ครับคุณผู้ชมครับ ด้วยมิติตัวเลขตัวถังแล้วเนี่ย มันกว้างกว่า มันสูงกว่า ประมาณ 20-50 มิลลิเมตรเลยครับ แต่ด้วยเวทมนต์ของดีไซน์เวทมนต์ของการออกแบบเส้นสายต่างๆมันทำให้เกิด ภาพลวงตาภาพหลอกตาทำให้รูปทรงภายนอกนั้น มันดูเล็กลงมันดูสปอร์ตขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ความเป็นจริงคือยังมีความสปอร์ตอยู่ ยังมีความใหญ่โตอยู่ ยังมีความสะดวกสบายครบถ้วนกระบวนความ หนึ่งใน trick ของเวทมนต์ที่ทีมออกแบบทำคือการ ขยายฐานล้อขึ้นไปเพื่อให้ห้องโดยสารกว้างขึ้น แต่เป็นขยายแบบ ใช้วิธีหลอกสลับสับขาหลอกกับเครื่องยนต์ให้เครื่องยนต์มาอยู่ด้านหลังฐานล้อคู่หน้า ให้เครื่องยนต์ขยับเข้ามา ทำให้ล้อ wheelbase เนี่ยครับล้อหน้าและล้อหลังระยะห่างมันห่างขึ้นทำให้ สามารถสร้างมิติตัวถังในภายในห้องโดยสารได้เพิ่มมากขึ้น รวมถึงอย่างที่บอกโครงสร้างภายนอกที่ทำด้านหลังให้ slope ลง และมันก็ทำให้พื้นที่ด้านหลังได้ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นยืดออกไปทางหลังมากขึ้น ทำให้พื้นที่โดยสารด้านหลังตอนซ้ายซึ่งเป็นที่ ทรงพลังทรงความสะดวกสบายมากที่สุด และก็ทรงอำนาจเงินด้วยเพราะว่าตำแหน่งที่นั่งตรงนั้นที่เขาอำนวยความสะดวกให้สุดๆนั้น comfort ขนาดนั้นเป็นเจ้าของคนออกสตังค์ซื้อรถคันนี้ นั่นคือตำแหน่งที่นั่งของ ผู้ที่เป็นใหญ่ที่สุดในรถคันนี้ ส่วนมาถึงคนขับ คงสงสัยใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับเทคโนโลยีสารพัดมากมายที่ Mercedes-Benz S-Class คันนี้บรรจงใส่เข้ามา อย่างที่ เรียนให้ทราบ คุณสมชายคุณสมศักดิ์ คุณบุญถึงคุณอะไรก็แล้วแต่ถ้าจะมาขับ ทำยังไงเลยทีนี้ เทคโนโลยีขนาดนี้ตายแล้วว่ะ ไม่ได้แล้วมั้ง โจทย์นี้ทางวิศวกรของ Mercedes-Benz ตีโจทย์ ได้เนียนมากครับ พยายาม แล้วว่า ตีโจทย์ว่า รถคันนี้เป็นรถ ของคนที่นั่งด้านหลังเพราะฉะนั้นคนขับก็คือคนขับเป็นหน้าที่ driver เป็นหน้าที่โชเฟอร์ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาใช้เทคโนโลยีบนหน้าจอเนี่ยครับ มากมายไม่ต้องมา set up มากมายไม่ต้องมาทำอะไรกับมันเยอะแยะ จนให้เกิดความงุนงงเสียสมาธิในการขับ แต่ วิศวกรย้ายสิ่งต่างๆย้าย ของจำเป็นเทคโนโลยีต่างๆทั้ง Infotainment Entertainment การ control อะไรต่างๆ ไปอยู่ที่หน้าจอกลางและก็ไปอยู่ที่ หน้าจอหลังเบาะหลังโดยที่ เจ้าของรถ คือคนนั่งด้านหลังตรงนี้ control ผ่าน iPad อันเล็กๆเท่านี้ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะจัดการ ได้แม้แต่ขนาดที่จะจับผิดคนขับว่าคุณขับดีไหมเบรกหนักไปไหมเดินคันเร่งเร็วไปไหม หรือ ขับเนียนจนหลับ แต่ถ้าหลับแล้ว เจ้าของรถก็หยิบ iPad ลูดขึ้นมาดูว่า ช่วงที่เวลาหลับไปครึ่งชั่วโมงนี่ คุณสมศักดิ์ จัดการยังไงกับรถขับรถแบบไหน ดีไม่ดียังไงนั่นเช็คได้ถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับพขรหรือพนักงานขับรถ จะดูแลคุณได้ดีขนาดไหน เราเช็คได้ครับ แล้วที่สำคัญอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับก็ควรจะให้ คุณสมศักดิ์เนี่ยไป training กับทาง Mercedes-Benz ซะหน่อยก่อนที่จะมาขับรถให้ท่านเจ้าของรถได้นั่ง อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ Mercedes-Benz ก็ให้ความสำคัญครับ มาว่ากันต่อ ในส่วนโครงสร้างแล้ว ในส่วนเทคโนโลยีแล้ว ในส่วน control คนขับแล้ว เหลืออะไรอีกล่ะ ภายในครับ ภายในเบาะนั่ง ด้านหน้าคู่หน้าเป็นหนังนัปป้าแบบพรีเมียม หนังนัปป้ามีหลายเกรดครับคำว่าพรีเมียมซึ่งมันอยู่ในตัว 350D AMG Premium เนี่ย มันเป็นหนังนัปป้าที่ เป็นหนังของวัวที่คัดเกรดพิเศษ เป็นหนังที่อยู่ด้านท้องครับ ไม่โดนแดดไม่โดนลม หรือโดนกันน้อยมาก เอามาฟอกเอามาทำเป็นหนังเบาะเพราะว่ามีความนุ่มมีความเนียน ไม่หยาบกระด้าง นี่หนังยังไม่เกรดขนาดนั้นเลยนะครับสำหรับ S-Class คันนี้รุ่น AMG Premium เนี่ย ส่วนบนหลังคาก็จะเป็นแน่นอนครับ AMG ก็ต้อง Alcantara แสดงให้เห็นหน่อยว่า คันนี้คือ AMG มีความเป็นสปอร์ต การตัดเย็บไม่ต้องห่วงครับ สุดยอดของ ความอลังการสุดยอดของ งานฝีมือ Made in เยอรมัน ครับมาต่อกันในเรื่องของ ระบบแสดงผล ในห้องโดยสารของ S-Class 350D AMG Premium คันนี้นะครับ จอแสดงผลครับ จอหลักๆเลยเนี่ย นอกจากผขลหรือโชเฟอร์ที่จะได้ใช้จอหน้าจอบนนี้แล้ว basic มากๆ มีอีกหนึ่งที่จำเป็นต้องใช้ และจำเป็นหลักหรือจะเป็นหน้าจอหลักเลยก็ว่าได้ครับ ก็คือหน้าจอ 12.3 นิ้วนี่แหละครับ มันสุดมากเลยนะครับ มันเป็นหน้าจอที่ คมชัดละเอียด เพราะด้วยความที่เป็นหน้าจอ อยู่ตรงกลางหน้ากระจกเนี่ย ปัญหาของหน้าจอการแสดงผลตรงนี้มันจะเป็นปัญหาการสะท้อนของระบบ เมื่อตั้งอย่างนี้เมื่อไฟส่องเข้ามาเมื่อแสงภายนอกเข้ามา ตำแหน่งการมองอาจจะ มีเงาสะท้อน แต่ตัวนี้หน้าจอตรงนี้ถ้าจะมูลค่าหลายตังค์ครับ เป็นหน้าจอ OLED เป็นหน้าจอที่ เป็นพิกเซลต่างๆ ที่จอแสดงผลอะไรต่างๆ นั้นปรับแสงได้เองหรือความละเอียดได้เอง อิสระแทบทุกอย่างจนทำให้เขาสามารถที่จะแสดงผล สู้กับแสงแดดในทุกสภาพได้ ร่วมกับการมอง ในสภาพการตั้งจอแบบนี้ครับ ให้ตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับ ทุกตำแหน่งการนั่งที่จะมองเห็นจอนี้ นั่นหมายรวมถึงจอ ท่านเจ้าของรถด้วยนะครับ ท่าน control ได้ทุกอย่างเลยครับตรงนั้น สิ่งหนึ่งที่ บอกถึงความหรูหราฟู่ฟ้าอลังการก็คือระบบไฟ Ambient Light 64 เฉดสี แล้วในหนึ่งใน 64 เฉดสีนั้นก็ยังมีเฉดสีย่อยๆที่จะปรับสว่าง แล้วก็มืดได้เองอีกในความเป็น ความอลังการของแสงสีในนี้ส่วนเสียง ได้ลองนั่งฟังในที่ ศูนย์ฝึกอบรมมาละ โอ้อลังการงานสร้าง นี่ยังไม่รวมว่ามีหูฟังอีก2อันอยู่ด้านหลังสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ที่จะใช้ความเป็นส่วนตัวในการ ฟังเสียงเพลงของเขาโดยที่ไม่ต้องรบกวน ผู้ขับ นะครับตำแหน่งนั่งที่ดีที่สุดคือตำแหน่ง ของคนด้านหลังนั่นคือเจ้าของรถ ตำแหน่งนั้นเนี่ย เป็นตำแหน่งที่ สามารถ ปรับ ที่นั่งเอนนอนแทบจะได้เป็นโซฟาเบดเลยก็ได้ และด้วยความนุ่มของการตัดเย็บของหนัง Nappa แบบพรีเมียมอะไรพวกนี้ สุดครับสุดจริงๆสุดสุดแบบสุดๆ destination เลย ปรับได้แทบจะเกือบกลายเป็นที่นอน เมื่อปรับสูงสุดยืดสูงสุดเนี่ย เบาะด้านหน้า ฝั่งคนขับด้านซ้ายเนี่ยครับก็จะเลื่อนด้านหน้าไปเพื่อให้พื้นที่กับท่านเจ้าของรถด้านหลังได้ยืดได้เหยียด ได้เต็มสติ ครับคุณผู้ชมครับ นอกจากความหรูหราฟู่ฟ้าอลังการงานสร้างสารพัดสารพันที่ประดิษฐ์ประดอยใส่เข้ามาแล้วระบบ รักษาความปลอดภัยก็ยังเป็นระบบ ความปลอดภัยสูงสุด เวอร์ชั่นสูงสุดนะครับที่ ลอง ใส่ลงมาใน S-Class 350d AMG Premium คันนี้ หนึ่งในระบบที่ <coughs> เรียกได้ว่า พัฒนามาถึงขีด เวอร์ชัน2 หรือจะเกือบจะเวอร์ชัน3แล้ว ถ้าจะเรียกเวอร์ชัน2ก็เวอร์ชัน2 2สูงที่สุดแล้วกันในบ้านเราอะนะครับ ก็คือ ระบบช่วยเบรกระบบ ขับเคลื่อนตามคันหน้าตั้งเวลา ตั้งความเร็วเพื่อจะเดินหน้าเดินทางอัตโนมัติโดยที่มีรถคันหน้าเป็นเป้าหมายให้เราทั้งตามและก็ทั้งวิ่งเข้าไปหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือ ที่เรียกกันว่า Adaptive Cruise Control เนี่ยครับ รถยี่ห้อหลายๆยี่ห้อก็มีครับรถราคาแพงๆก็มี แต่สำหรับ Mercedes S 350 คันนี้ Advance ไปกว่าคันนั้นครับ เพราะระบบ โดยเฉพาะกับระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ย มันจะตามคันหน้า แล้วก็เบรกตามคันหน้าโดยที่เราตั้งความเร็วไว้ว่าจะตั้งเท่าไหร่มันก็จะตามคันหน้าระยะห่างเท่าไหร่มันจะตามคันหน้าแต่ ระบบนี้ใน S-Class คันนี้ มันนุ่มนวล กว่าที่เคยทดลองกับรถรุ่นรุ่นใดในประเทศนี้ คือมันก็จะตามคันหน้าในระยะที่มันได้ มันก็จะผ่อนเบา คันเร่งลง แล้วพอคันหน้า เดินความเร็ว เติมคันเร่ง รถเราก็จะตามคันหน้าโดยที่เติมคันเร่งเหมือนกัน แต่มันเติมแบบนุ่มนวลจนแทบไม่รู้สึก เรียกได้ว่าเหมือนการ เลียนแบบมนุษย์ได้มากเผลอๆจะดีกว่ามนุษย์ด้วยซ้ำครับคุณผู้ชมครับ คือมันเนียนมากเนียนแทบจะไม่รู้สึกแทบไม่รู้สึกเลยว่ามันกระชากหรือกดคันเร่งออกไปเพื่อจะดึงเราออกไปข้างหน้า อีกกรณีคือเมื่อตอนเบรก รถมันก็จะหยุดให้นะครับ ถึงศูนย์เลยนะครับ คันหน้าจอด คันเราก็จอด ยกคันเร่งไว้อย่างเงี้ยครับ คันหน้าเดินคันเร่ง มันก็ตามออกไปโดยที่มันนุ่มนวลจน เผลอๆจะนุ่มนวลกับมนุษย์ เดินคันเร่งอีกด้วยซ้ำครับ ครับนี่คืออีกหนึ่งฟีเจอร์อีกหนึ่งความปลอดภัยที่ Mercedes-Benz S-Class 350D AMG Premium คันนี้มีมาให้ครับ อันนี้ไม่พูดไม่ได้ครับ ต้องแทรกเข้ามาพูดเลยครับ ส่วนมีคนสงสัยครับว่า แล้วไอ้ตัว S 350D Exclusive ล่ะ มันต่างกันยังไง กับราคาที่มันต่างกัน 500,000 บาท ผมถามทาง Product ของ Mercedes มาให้แล้วครับ เขาบอกว่า Mercedes ไม่อยากให้ใช้คำว่าตัว Exclusive เป็นตัวเริ่มต้น ตัว AMG Premium เป็นตัวท็อป Mercedes บอกว่า S-Class ที่มีขายในประเทศไทย 2 รุ่นนี้นะครับ 350D Exclusive ราคา 669 กับ 350D AMG Premium ราคา 719 ล้านบาทเนี่ย เป็นตัวถูกตัวแพง แต่มันมีความต่างกันเจตนาอยากจะสื่อสารกับลูกค้าเขาว่า ไอ้ตัว Exclusive เนี่ยก็สมชื่อครับ คือเป็นตัวที่เหมาะกับ องค์กรหรือบริษัทใหญ่ๆ หรือบริษัทข้ามชาติ ที่มีผลกำไร มหาศาล จะซื้อรถประจำตำแหน่งคันละ 6-7 ล้าน เพื่อให้ ผู้บริหารบริษัทของเขาท่านหนึ่งท่านใดได้นั่งได้ใช้ โดยที่มีพนักงานขับรถของบริษัทขับรถให้ท่านนั่ง นั่นแหละครับคือสิ่งที่ Mercedes แยกระหว่าง 350D Exclusive กับ 350D AMG กับ ตัวพรีเมียม เขาแยกแค่นั้นเองครับเขาไม่อยากให้แค่เห็นว่า จะต้องใช้ เงินเท่านี้เป็นตัวถูกเงินเท่านี้เป็นตัวแพง เขาให้ความเห็นว่า ก็ไม่มีความจำเป็นในรถ ผู้บริหารของบริษัท ที่จะ ตกแต่งอะไร ซึ่ง S-Class S350D นั้นตกแต่งมาให้พร้อมแล้วทุกอย่างมีเหมือนกันหมดระบบความปลอดภัยทุกอย่างมีเหมือนกันทั้ง2รุ่นแตกต่างอย่างชัดเจนเลยก็คือ ล้อและยาง ตัวคัน Exclusive เนี่ยก็จะเป็นล้อ19 นิ้วตัว AMG ก็เป็น20 นิ้วซีรีส์ยางก็สูงขึ้นต่างกัน นั่นแค่ความนุ่มนวลครับ แล้วอีกสิ่งหนึ่งก็คือ เมื่อพ่วงคำว่า AMG เข้าไปแน่นอนครับ AMG เป็นชุดแต่งเป็นชุด Modify ทั้งสมรรถนะแล้วก็ทั้ง Aerodynamic ก็ต้องให้ค่าดีไซน์เขาอะครับ รวมถึง หนังภายในเบาะภายใน ตัว Exclusive 669 เนี่ย ก็จะเป็นหนัง เหมือนกันนะ แบบเดียวกันนะนับต้าเหมือนกันนะแต่ จะเป็น หนังที่เกรด ไม่พรีเมียมเหมือนตัว AMG ตัวนี้ เรียกว่า AMG เขาคัดเกรด เกรด A ไปก่อนละ เกรด B ก็ลงมาเหลือตัวเป็นตัว Exclusive ไป นะครับนี่ครับก็คือประมาณนี้นอกนั้นก็เหมือนกันหมดครับ64เฉดสี Ambient Light หน้าจออะไรเหมือนกันหมด แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ระบบที่ตรวจจับ Body Language การคำนวณการจับหาอะไรพวกนี้ครับ ถ้าเป็นตัว AMG เนี่ย ตัวแพงกว่าเนี่ย ผมก็พูดอีกแล้วตัวแพงเขาไม่ค่อยอยากให้พูด จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ละเอียดกว่าจับได้ รวดเร็วกว่า detect ได้มากกว่าแล้วก็ ระบบเนี้ยพอ detect ได้ว่า คนขับเกิดการเมื่อยล้าหรือว่ามีโรคประจำตัวอาจกำเริบขึ้นมา มันผิดคอพับลงมาอย่างเงี้ยเกินกี่วินาทีระบบมันเห็นแล้วว่าเฮ้ยผิดปกติ ระบบจะค่อยๆลดความเร็วลง แล้วก็ตรวจจับสิ่งรอบข้างจากกล้อง360องศารอบคันเนี่ยครับรวมถึงโซน่าด้วยนะ เพื่อที่จะ ตรวจเมื่อปลอดภัยที่สุดค่อยๆชะลอความเร็วค่อยๆชะลอความเร็วจนคิดว่าระเบียงนั้นระเบียง ไหลทางข้างทางนั้นปลอดภัยก็จะนำรถเข้าจอดพร้อมทั้งมีระบบโทรฉุกเฉินไปที่ส่วนกลางเพื่อเรียกไปยังศูนย์ให้ส่งความช่วยเหลือมาโดยเร็วที่สุด เป็นไงครับคุณผู้ชมครับ New S Class รุ่นปี 2021 คาบเกี่ยวกับรุ่นปี 2022 ทั้ง 2 รุ่น แต่รุ่น Exclusive ผมไม่ได้ขับไม่ได้ลองขับเนี่ยผมได้ขับไปตัว AMG Premium คันนี้ ราคาต่างกัน 500,000 ครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ ชอบการขับรถแล้วก็เป็นเจ้าของตังค์ ไม่ใช่เจ้าของตำแหน่งแล้วเขาซื้อรถ มาให้นั่งเป็นประจำเป็นรถประจำตำแหน่งนะครับ ผมว่าราคา 500,000 ต่างกันเนี่ย คนที่เป็นลูกค้า Mercedes เนี่ยผมว่าไม่คิดเยอะหรอกครับ ผมว่าน่าจะลงตัวที่ตัว AMG 7,190,000 บาทมากกว่า มันไม่มีอะไรแพงนะครับ ถ้า เรามีปัญญาซื้อ แล้ว มันก็ไม่มีอะไรแพงในวงการรถยนต์ ที่เขาทำมาแล้วมันแพงเกินเหตุ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกเทคโนโลยีที่ทำมามีเหตุมีผลของมันเองทุกข้อทุกคันทุกรุ่น คุณจะได้แบบนี้กับรถราคา 7-8 แสนหรือ2 ล้าน 3 ล้าน มันก็จะดู เห็นแก่ตัวเกินไปมั้ง ใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ เอาเป็นว่าลองดูครับ ว่า <coughs> คุณผู้ชมชอบแบบไหน เป็นเจ้าของเองก็ ซื้อ ตัว 350D AMG Premium ส่วนถ้าคุณเป็น ผู้บริหารระดับสูง แล้วทางบริษัทถามว่าอยากได้รถรุ่นไหนมานั่งขับ หรือนั่ง มาทำงานโดยที่มีผคล.เป็นคู่ขับ ก็ save ค่าตัว save สตังค์ให้บริษัทเขาหน่อยสัก 500,000 ก็ได้ครับ โอเคครับ ถึงวันนี้ตรงนี้แล้วคงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าว่าเราจะนำรถรุ่นใด แบบไหนมา รีวิวรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบ แต่ก่อนจากกันไปคุณผู้ชมครับ ขอกำลังใจหน่อยครับ กด Subscribe เป็นสมาชิกเราดูหน่อย หรือไม่ก็เติมกระดิ่งลงไปเพื่อที่เมื่อเรามีคลิปมี รีวิวการทดสอบหรือการลองขับใหม่ๆ แนะนำรถอะไรก็ว่ากันไปจะได้เด้งมาที่ มือถือของคุณผู้ชมจะได้รับชมก่อนใคร ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ เผื่อแผ่กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเตมีลิ้มตระกูลและ INCAR Channel ต้องลาไปใน body สุดแหลนอลังการของ Mercedes-Benz S 350D AMG Premium คันนี้ จนกว่าจะพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ